โย hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเอง BACONMIXZAA CH คนหนึ่งคนนี้ และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Rider blox กันอีกครั้ง เนื่องจากเกมนี้นั้นได้มีอัปเดตใหม่ ซึ่งเกมมันก็อัปเดตไปนานมากแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาทำเพราะว่าผมยุ่งอะนะ โดยไรเดอร์ตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา มีชื่อว่า Kamen Rider Double แต่ก่อนที่เราจะไปทำดับเบิลเราจะต้องทำไอ้หมอนี่ก่อน ซึ่งไอ้หมอนี่มันชื่อว่าโจ๊กเกอร์นะครับ ใช่ ดูวิธีการทำจะเป็นยังไง เราก็ไปดูกันเลย โดยสำหรับวิธีแรกนะครับ ให้คุณนั้นวาร์ปมาที่ Beginner Zone แล้วมารับ quest หนึ่งที่นี่ โดย quest มันก็ อยู่นี่ นี่ คุยกับคุณลุงคนนี้ โอ้ย เกม lag โว้ยพอคุณนั้นรับ quest กับคุณลุงคนนี้ quest ที่เขาจะให้คุณมาก็คือ คุณนั้นจะต้องไปกระทืบบอสโจ๊กเกอร์ที่อยู่ที่นี่ โดยบอสโจ๊กเกอร์มันก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็ตามมาเลย นี่บอสโจ๊กเกอร์จะยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาจะ spawn ทุกๆ 5 นาทีนะครับ แต่ไอหมอนี่ทุกๆ ครั้งที่เราทำ damage ใส่มัน damage ของคุณจะโดนลดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะจบบอสนี้ไวๆแนะนำว่าพาเพื่อนมาช่วยกันกระทืบไอหมอนี่นะครับ อ๋อและ damage ต้องพอด้วยนะ ถ้า damage ไม่พอ quest ไม่เสร็จนะ โอเค แล้วพอคุณกระทืบไอ้หมอนั่นเสร็จปุ๊บ คุณก็กลับไปส่ง quest กับลุงคนนั้น แล้วคุณก็จะไปที่ Wind City ได้หรือเมืองแห่งสายลมแต่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ในเมืองสายลมแล้วนะ โดย quest แรกที่คุณจะต้องมารับก็คือ quest ของบักโชทาโร่ที่อยู่ที่สำนักงานนะครับ นี่ โดย quest ที่เขาจะให้คุณทำก็คือ ให้คุณนั้นไปยีหน้าม็อบ อะไรสักอย่าง สี่ตัว โดยมาอยู่ตรงไหนก็ตามผมมาเลย นี่ โดยไอ้ม็อบสี่ตัวพวกนั้นคุณจะต้อง spawn มันออกมาโดยการที่คุณนั้นต้องมาคลิกตรงกรงขังตรงนี้นะครับ ถ้าคุณกดไปแล้วแล้วถ้าคุณยีหน้ามอนที่เกิดเสร็จปุ๊บคุณจะต้องรอ 5 นาทีนะครับ คุณถึงจะกดใหม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าคุณเข้ามาแล้วก็รีบทำหน่อยแล้วกันก่อนที่จะมีคนมาใช้นะครับ ไม่งั้นก็รอไป 5 นาที โดยกรงมันก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวหรอกครับ มันก็มีอยู่หลายอันเหมือนกันใช่ มีหลายอันมาก ไม่ได้มีแค่อันเดียว นี่ มากด spawn มอนตรงนี้แล้วก็ยีหน้ามัน ยีหน้าครบสี่ตัวก็กลับไปส่ง quest กับโชทาโร่สี่ตัวหรือหกตัวไม่รู้อะผมจำไม่ได้ ผมทำมานานมากแล้ว พอคุณนั้นทำ quest ของโชทาโร่เสร็จก็ไปหาฟิลิปต่อ โดยฟิลิปอยู่ตรงไหนก็ตามมาเลย โดยตัวของฟิลิปมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตะกี้กด หยุดขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกัน โดย quest ที่ฟิลิปจะให้คุณมาคือคุณจะต้องไปยีหน้าบอสตัวหนึ่ง4ตัวนะครับ โดยมันก็อยู่ตรงที่เดียวกับตะกี้เลยแหละ แต่ ที่มันจะต่างกันหน่อย ก็ตามมาก่อนแล้วกัน นี่มันจะยืนอยู่ตรงนี้เลยครับ ให้คุณนั้นยีหน้ามัน 4รอบ ใช่ ยีหน้าไอ้หมอนี่4รอบ หลังจากนั้นพอคุณนั้นทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับไปส่ง quest แล้วก็ไป quest สุดท้ายกันเลย โดยมันก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะ นี่ โดยสำหรับ quest สุดท้ายก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ คุณนั้นมารับ quest กับคุณเธอคนนี้ โดย quest ที่เธอจะให้คุณทำก็คือ คุณจะต้องไปกระทืบบอส Foundation X ที่จะเกิดทุกๆ เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือตามมาก่อน นี่ บอสจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันชื่อว่า Foundation Chief นะครับ ไอ้หมอนี่รับมือยากมาก เพราะฉะนั้นแนะนำว่าพาเพื่อนมาเยอะๆ แล้วรุมกระทืบไอ้หมอนี่นะครับ เพราะ ดูเลือดมันก่อน ถึงเลือดมันจะมีแค่500,000แต่ นะ มันเก่งเอาเรื่องเลย เพราะฉะนั้นก็ พาเพื่อนมาแล้วก็มารุมกระทืบแกงแบงไอ้หมอนี่นะครับ นะ อ๋อ และอย่าลืมนะ damage ต้องถึงด้วย ไม่ถึง quest ไม่เสร็จนะ แล้วถ้า quest ไม่เสร็จก็รอไป 15 นาทีไม่ก็ครึ่งชั่วโมงนี่แหละ โอเค หลังจากที่คุณนั้นกระทืบไอ้หมอนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็กลับไปส่ง quest กับคุณผู้หญิงคนนั้น แล้วคุณก็จะได้ Joker Memory มา และหลังจากที่คุณได้ Joker Memory มาก็ตามผมมาเลย นี่ ให้คุณมาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ กังหันลม ใช่ ให้คุณมาที่กังหันลมแล้วก็อยู่ในร่างมนุษย์ แล้วก็คุยกับกังหันลมและเท่านี้คุณก็ได้แล้วสำหรับ Kamen Rider Joker นะครับ โดยต่อมาจะเป็นวิธีการทำอีกร่างหนึ่งของบักโจ๊กนะครับ ก็คือ นี่ร่างนี้ไซโคลนโจ๊กเกอร์
サイクロンジョーカー。サイクロンジョーカー。
นี่ร่างนี้แม่งโคตรเท่เลย วิธีทำก็โคตรทรมานเลยด้วย โดยสำหรับวิธีการทำนะครับ คือคุณจะต้องหาของพวกนี้ นี่เดี๋ยวแปะรูปไปเลย นี่พวกนี้ เพื่อเอามา craft Cyclone Memory นะครับ คุณจะต้องมีของพวกนี้เพื่อ craft Cyclone Memory โดยเราจะเล่าไปทีละอย่างเลย โดยสำหรับ Perfect Memory วิธีการได้คือ คุณจะต้องมี Blank Memory ก่อน โดยสำหรับ Blank Memory วิธีการทำถือว่าค่อนข้างจะ pain เลย pain แบบ pain มากๆ แบบโคตรทรมานเลย เพราะฉะนั้นก็ใส่โค้ดนี้ซะถ้าคุณไม่อยากจะทำนี่ อ่ะ ผมแถมให้โค้ดหนึ่งแล้วกัน DF ฟรี อ่ะ ใส่สายไปเลย รีบใส่ด้วยก่อนโค้ดหมดอายุ ไม่งั้นคุณได้ pain แน่นะ อ่ะ หลังจากที่คุณได้ Perfect Memory เรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องมีไอ้ก้อนกลมๆ2ก้อนนี้ด้วย โดยสำหรับไอ้ก้อนกลมๆ2ก้อนนี้ สามารถหาได้จากเศษ2เศษนี้นะครับ สีม่วงก็ craft เป็นก้อนกลมๆสีม่วง ส่วนเศษเขียวก็ craft เป็นก้อนกลมๆสีเขียวนะครับ โดยไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยมันหาค่อนข้างยากเลย ถ้าจะให้ง่ายที่สุดก็คือ เอาไอ้เศษพวกนี้ 64 อันมา craft รวมกัน โดยสำหรับไอ้เศษพวกนี้มันก็ไม่ได้หายากอะไรหรอก แค่ ตามมาก่อน นี่แค่กระทืบมัมมี่พวกนี้มันก็ drop แล้วแหละ drop ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก แต่ rate drop มันก็ยังขี้หมาอยู่ดีอะไรนะ ถึงของมันจะหาง่ายแต่ rate drop มันโคตรขี้หมาเลย โดยคุณจะต้องใช้มันทั้งหมด 64 อัน ใช่ 64 อัน หลังจากพอคุณนั้นได้ของพวกนี้ครบแล้วคุณก็ไปคุยกับพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ ก็ตามมาก่อน หลังจากคุณที่ได้ของครบทุกอย่างตามที่ผมบอกแล้วก็มาคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วคุณก็มากด craft Cyclone Memory ตรงนี้ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว คุณได้แล้ว Cyclone Memory หลังจากนั้นก็แค่นั้นแหละ เท่านี้คุณก็ได้แล้ว Cyclone Joker นะ วิธีทำก็มีประมาณนี้แหละ